ต่อไปจะเป็นการวัดค่าพิกัด ตรงในแผนที่นะครับ กดไปที่ Edit กดไปที่ Point Management กดไปที่ Classic Point นะครับ กดโอเค มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมาแล้วเราก็กดขยายครับ ตอนแรกเรากดไปที่ Add จะขึ้น คอลัมน์นี้มาแล้วเราก็ไปพิมพ์ number มันเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็นี่เป็น full นะครับเป็น contour ก็พิกัด x ก็คือผมครับ หกสองแปดจุด เก้าห้าห้าเอ่อ อันนี้จะเป็นภาพศูนย์นะครับ ก็ y เจ็ดห้า จุด สอง แล้วก็ z นะครับ หนึ่งเก้าสี่ เจ็ด จุดหกเจ็ดสอง อ่าเมื่อเราอันนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ทำการกดไปที่ปุ่ม ปุ่มนี้ Create Point นะครับ ให้ไปทำการหาจุดภาพ จุดภาพของเรา ภาพของเราจะอยู่บริเวณ อืม บริเวณนี้ บริเวณนี้นะครับ เป็นจุดภาพแรก แล้วก็เราจะทำภาพนี้คู่กับ ศูนย์หนึ่งนะครับ เออ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้เป็น เอ่อ ศูนย์หนึ่ง อันนี้เป็นศูนย์หนึ่งอยู่แล้ว ก็หา ตรงนี้ ปึ๊บ อ่า ไม่ได้มันเป็นงี้ ต่อไปแล้วก็ไปทำ ภาพต่อไปกันนะครับ ภาพต่อไปก็พิกัดที่ศูนย์ สาม นี่เป็นฟู ตรงนี้เป็น หกหก สี่ ห้าหก จุดสองสอง ไปก็เป็น เจ็ดเก้า ก็เป็น เก้าแปดแปดจุดแปด อ่า ต่อมาแล้วก็ ไปหา พิกัดของ y ว่าอยู่ตรงไหน พิกัด y จะอยู่แถว อืมเริ่มไปจะอยู่ตรงนี้ครับ เราซูมเข้าไป เออมันจะเป็นบริเวณที่ ตรงนี้ แล้วกด create point แล้วก็จุดลงไป ปึ๊บ อันนี้มันจะเป็นภาพของ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าสองเลยนะครับ อ่า แล้วเราก็ไปหาภาพ นี้ เป็นตรงนี้ครับ แล้วก็จุดเลย ไป ต่อไปเปลี่ยนเป็นภาพ เก้าสอง นะ ก็เลื่อนลงมา มาหาภาพ นี้นะครับ แล้วทำการจุดลงไป เรียบร้อยครับ ต่อไป เป็นพิกัด สี่ครับ เริ่ม โอ Central ก็ค่า x ของมันก็คือ นี่เป็นหนึ่งสองสอง แล้วแท็บไป ครับ ก็ภาพของมันจะอยู่บริเวณ เราจะใช้ภาพ เก้าหนึ่ง กับ เก้าสอง นะครับ เปลี่ยนเป็น เก้าหนึ่ง อ่า นี่เป็น เก้าสอง แล้ว ก็มันจะอยู่บริเวณ อืม แถวนี้ นี่ครับ ตรงนี้ครับ บริเวณนี้ครับ แล้วก็ตรงที่มันมีถนนตัดกันคือตรงนี้ครับ กด ไป ก็ กด อ่า ต่อไป ถ้ามันจะอยู่บริเวณ ก็จุดตรงไป อืมเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็แอดจุดใหม่ ต่อไปจะเป็นจุดที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้านะครับ กดโฟมเดิม กด central เหมือนเดิม แล้วก็กำหนดพิกัด x y z ครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ สองสอง ต่อมาก็ จุดเก้า ขอไปครับ ลบไปนิดนึง อ่า มันก็เริ่ม มาให้เราแล้ว ตรงนี้ ก็ แค่ สอง อ่าอย่างนี้เราก็ แอดสบายเลย เรารู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหน ก็ต่อไปเราเป็นภาพของ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าสองเลย เป็นตำแหน่งตรงนี้ หนึ่งจุด จุด <coughs> แล้วก็ภาพเก้าหนึ่ง บริเวณตรงนี้ครับ จุด โอเค ไปเราทำการแอดพิกัดที่ ศูนย์หกเข้ามา ก็เหมือนเดิมครับบวกกับ เข้าเหมือนเดิม เก้า เป็น หนึ่ง จุดศูนย์ ก็มาต่อกันที่จุดที่หกครับ ก็เราก็กด แอดแล้วเนาะพิกัดตามนี้ครับ เรามาพอจุดกันจุดมันอยู่ระหว่างเออ จะเป็นตรงนี้นะครับ เรากดเราเราจะใช้ภาพ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แล้วเก้าสองเลยนะ เรากดวางพิกัดลงไป มีเก้าศูนย์ ก็เก้าหนึ่ง แบบนี้นี่ ก็เป็นเก้าสอง อืมมันจะอยู่แถว ข้างล่าง นี่บริเวณตรงนี้ครับ นี่ที่ตัดกัน ปึ๊บอ่าต่อไป เออเราจะมา สร้างจุดตรวจสอบความถูกต้องหรือว่า checkpoint กันนะครับ เราจะสร้างเป็น หนึ่ง สอง ศูนย์ ตรงนี้ เป็น full เออ type เป็น ตรงนี้เป็นเช็คครับอันนี้เป็น full เป็น using เป็นเช็ค เรามาสร้างจุดกันเลย เป็นจุดเอ่อใส่ค่าพิกัด x y z ลงไปนะครับ ก็ เจ็ด พิกัดปลายก็เป็น สี่ แปด สอง สาม ค่า z ก็จะเป็นหนึ่งแปดเก้าหนึ่ง จุดแปดแปดแปด โอเค ก็ภาพที่เราใช้ก็จะเป็นเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งครับ เป็นตรงนี้อันนี้เป็นเก้าศูนย์อยู่แล้ว เออ มันจะเป็นบริเวณนี้ครับ นี่เหลี่ยมๆตรงนี้ นี่นี่มันจะเป็นจุดจัดจุดจุดตัดตรงนี้ครับ กด เลย ภาพเก้าหนึ่งตรงนี้ก็คือ เก้าหนึ่งมันจะอยู่บริเวณล่างๆก็ย้ายมาล่างๆครับ นี่ นี่ นี่เป็นเหลี่ยม มองยากนิดนึง ความไม่เกินความสามารถครับ และส่วนจุดเราก็กด add ถ้าจุดเฉพาะจุดที่สองก็คือสองศูนย์สอง เหมือนกันนะครับเป็น full กับเจ็ด พิกัดของจุดที่สองก็คือ แปดจุดสาม ไปก็เป็น หกสาม หกหกจุดห้าสอง ตัดก็เป็น เก้าแปดสาม สอง เราจะใช้ภาพเอ่อเก้าหนึ่งกับเก้าสอง จะอยู่บริเวณนี้ อ่าเป็นตรงนี้ครับ แล้วก็กด add เลย ส่วนเป็นภาพก้อนหนึ่งจะอยู่บริเวณส่วนกลางของภาพ มองง่ายครับอันนี้มองง่าย ก็จะเป็น นี้นะครับ โอเค เมื่อเราได้ค่าทั้งหมดแล้วให้กด save อ่าทำการ save เสร็จปุ๊บ ก็จะมาตรวจสอบจุดโดยการกดไปที่ เอ่อ automatic list point นะครับ กดไป แล้วก็ให้เลือกเป็น all available แล้วก็ กดที่คำสั่ง distribution นะครับ ปรับตรงนี้เป็น สิบห้า อืมโอเค ตรงนี้แล้วกด รันดูครับ อ่ามันจะขึ้นมาว่า จุดหนึ่งของสามภาพเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง เอ่อความถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราลองกด report ดูครับ อ่ะ อ่ามันจะขึ้นว่า ไม่ใช่ Mesh Point Rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค เมื่อได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราพอใจหรือยัง ถ้าพอใจแล้วก็ ให้กด โพสต์ไปครับ แล้วเราก็อืม ต่อไปเป็นการคำนวณโครงข่ายสามเหลี่ยมนะครับ ก็กดไปที่เครื่องมือนี้ อ่า แล้วกดไปที่ point นะครับ แล้วกดเป็น same แล้วกดรันเลย อ่า จะเห็นได้ว่า เรากดออกมาแล้วค่า อาร์ เอ็ม เอส อี มันจะเป็น ศูนย์จุดสองห้าสองหก แล้วแต่ว่าค่านี้จะแล้วแต่ว่าใคร วัดจุดได้ตรงมากน้อยเพียงใดครับผม อ่า ก็จากนั้นกดอัปเกรดดู แล้วก็ report อ่า มันจะเป็นอันนี้ขึ้นมา กดรีวิวดู ก็เป็นประมาณนี้ จากนั้นกด Escape เลยครับ เดี๋ยวปุ๊บเราก็โค้ดไป ไป อ่า มันจะได้ตรงนี้เป็นสีเขียว นะครับ